เริ่มต้นปีใหม่กันได้ไม่นานนะครับ หลายๆคนก็คาดหวังว่าปีนี้จะเป็นปีที่ดีต่อการลงทุน แต่ถ้าดูสถานการณ์โดยรวมแล้ว เราต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะครับ ว่าการลงทุนในปัจจุบันทำได้ยากขึ้น โดยเฉพาะในปีนี้นะครับ ซึ่งก็ต่อเนื่องจากปีที่แล้วล่ะ สถานการณ์โควิดยังคงอยู่ แม้ว่าจะค่อยๆดีขึ้นนะครับ การปรับเปลี่ยนต่างๆ นโยบายต่างๆ ของแต่ละประเทศก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลง รวมทั้งก็จะมีการเลือกตั้งใหญ่ของหลายๆประเทศ ซึ่งอาจจะกระทบต่อภาพรวมของตลาดเงินตลาดทุนได้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามในภาวะที่เงินเก็บเงินออมของเราจะพึ่งพิงอัตราดอกเบี้ยเงินฝากอย่างเดียวไม่ได้ การลงทุนในตลาดหุ้นหรือกองทุนที่มีสัดส่วนของหุ้นก็ยังเป็นสิ่งจำเป็นครับ ถามว่าวิธีการลงทุนที่ดีที่สุดเป็นอย่างไร ตอบไม่ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับสไตล์ของแต่ละคนว่าเป็นอย่างไร ชอบแบบไหน มีจริตหรือมีความต้องการแบบไหนนะครับ อันนี้มันไม่ใช่แค่เลือก Product ว่าเราจะเลือกกองไหนกระจายการลงทุนยังไง กระจายความเสี่ยงแบบไหน เพื่อให้ได้ผลตอบแทนที่ดีตามระดับความเสี่ยงที่เราคาดการณ์หลายๆคนอาจจะชอบซื้อๆขายๆเป็นคนตัดสินใจเองนะครับ หลายๆคนอาจจะบอกว่าอยากเลือกกองทุนดีๆ แล้วใส่เงินตูมเดียวแล้วทิ้งยาวเลย อย่างนั้นก็เป็นอีกวิธีหนึ่งซึ่งขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคน เรียนว่าไม่มีใครถูกไม่มีใครผิดครับ แต่วิธีการลงทุนวิธีหนึ่งที่เราพูดกันมานานแล้ว แล้วผมเองก็อยากจะแนะนำให้หลายๆท่านกลับมาทบทวนดูว่าการลงทุนแบบนี้มันเหมาะกับเราจริงหรือเปล่า หรือมันเหมาะกับสถานการณ์การลงทุนที่ความไม่แน่นอนสูง มีความผันผวนสูง แล้วก็อยู่ในช่วงของการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างอย่างปัจจุบันหรือเปล่านะครับนั่นก็คือการลงทุนแบบถัวเฉลี่ยหรือว่า Dollar Cost วิธีลงทุนแบบถัวเฉลี่ยหรือว่า DCA นะครับ หลักการของมันก็คือการกระจายการลงทุนค่อยๆลงทุน ข้อดีคือไม่ต้องใส่เม็ดเงินตูมเดียวนะครับ แล้วก็มีการกระจายไม่ต้องไปลุ้นจังหวะเวลาว่าตอนนี้ควรจะซื้อดีควรจะขายดีเข้าดีไหมหรือจะเข้าเท่าไหร่นะครับ แบ่งเงินแล้วจัดเงินไปเลย อาจจะลงทุนกองทุนนี้เลือกกองทุนที่มองยาวๆ แล้วคิดว่ามีโอกาสดีๆไว้สักกองหนึ่ง แต่เราไม่แน่ใจในเรื่องของจังหวะความผันผวนราคาตอนนี้ขึ้นมาสูงแล้วจะไปต่อไหม ใจก็ยังชอบนะ แต่ก็ไม่แน่ใจกับเรื่องราคา วิธีการที่ดีก็คือว่าแบ่งเงินเท่าๆกันครับ เป็นเงินไม่ต้องก้อนใหญ่มากนัก เป็นรายเดือนก็ได้นะครับ Dollar Cost นิยมทำเป็นรายเดือน แล้วเราก็ลงทุนไป ใส่ไปเลย อย่างสมมติจะเลือก B Innotech ก็ใส่ไปเลยนะครับ เดือนละ สามพัน บาท อย่างนี้เป็นต้น เราก็วางไปเลยว่าตัดทุกๆสิ้นเดือน หรือต้นเดือนหรือว่ากลางเดือนก็ได้นะครับ ผมเองก็เคยทำข้อมูลในอดีตเหมือนกันมาเปรียบเทียบดู เราพบว่าจริงๆไม่ได้มีความแตกต่างทางอะไรอย่างมีนัยสำคัญมากนะครับจะลงช่วงไหนก็ได้เอาที่เราสะดวก หรือว่าอาจจะเป็นช่วงที่เรามีกระแสเงินสดเข้าก็ได้ครับ อย่างเช่นเราได้รับเงินเดือนช่วงปลายเดือนอย่างนี้เราก็อาจจะตัดต้นเดือนอย่างนี้ก็ทำได้ครับ จะชอบ B-Care ชอบ B Innotech หรือจะอยากจะลงทุนในกองจีนหรือว่า บี ซิป นะครับ ซึ่งเป็นกองที่เป็นเมกะเทรนต่างๆอย่างเงี้ย เราเลือกไปเลยครับ แล้ววางเงินกำหนดเงินตั้งใจลงทุนใส่ dollar cost ไปเลย วิธีการนี้ดีที่สุดนะครับ เพราะว่าคุณไม่ต้องไปนั่งคอยกังวล ไปนั่งคอยตาม ไปนั่งคอยห่วง แล้วถ้าราคาตกมาเนี่ย dollar cost เป็นอะไรที่ คนลงทุนชอบนะครับ จังหวะที่ราคาตกมาเราบอกว่าเป็นข่าวดีเพราะอะไร เพราะวันนั้นคือวันที่เราซื้อนะครับ ไม่ใช่วันที่เราขาย เราก็อยากจะซื้อในวันที่ราคาต่ำๆ หรือถ้าสมมุติว่าราคามันเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ มันก็เป็นโอกาสดี เพราะว่าเงินเก็บเงินออมที่เราลงทุนไว้ มันก็ค่อยๆงอกเงยเพิ่มเติม บัวหลวงเองเรามีกองทุนแนะนำให้กับลูกค้าอย่างเช่น บี Select นะครับ เราก็แนะนำประมาณ สี่ กองทุนด้วยกัน อย่างกองทุน B-Care ก็เป็นกองทุนที่ในปีที่ผ่านมานะครับ ผลประกอบการของกองทุนไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เทียบกับดัชนีโดยรวมแล้ว ผลประกอบการ B-Care ราคายังไม่ขึ้นนะครับ ราคาหุ้นของหุ้นเกี่ยวข้องกับ sector สุขภาพต่างๆ ก็มีการเปลี่ยนแปลง แต่ว่าเราก็ยอมรับนะครับว่า Healthcare เองก็เป็น sector ในอนาคต เรากำลังอยู่ในช่วงเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงสำคัญ เพราะฉะนั้นการลงทุนใน B-Care ก็ยังเป็นอะไรที่เกาะลงทุนกับ Megatrend ที่เกิดขึ้นนะครับ อีกอันนึงก็คือ B Innotech B Innotech เป็นกองที่ถูกพูดถึงมากในปีที่แล้วนะครับ ผลประกอบการค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็เป็นกองที่มีความผันผวนต่ำ หลายคนก็อาจจะกังวลว่าแล้วอย่างเงี้ยราคามันสูงเกินไปไหม ถ้าเราดู Megatrend ดูหุ้นที่ลงทุน ดูธีม ดูวิธีคิดของผู้จัดการกองทุนหลักแล้วเนี่ย เราจะพบว่าเขามองในเรื่องของ Fundamental ของเทคโนโลยีนะครับ ลงทุนในกิจการที่มีพื้นฐาน แล้วก็สามารถเติบโตได้ในในอนาคต เพราะปัจจุบันเราก็ยอมรับแล้วว่า tech เป็นเรื่องที่ไม่สามารถปฏิเสธได้นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของ สอง กองทุนซึ่ง สามารถลงทุน dollar cost ได้ สุดท้ายนะครับ อยากจะย้ำกับผู้ลงทุนว่าในสถานการณ์การลงทุนหรือว่าภาวะตลาดที่มีความผันผวนในช่วงโควิดจะมาจะไปนะครับ เศรษฐกิจกำลังจะเปลี่ยนแปลง นโยบายการเงินของประเทศกำลังจะพลิกด้าน อย่างนี้เราไม่สามารถบอกได้แน่นอนครับว่าจังหวะไหนราคาไหนคือราคาที่ดี ราคาที่เหมาะสมกับการลงทุนได้แน่ๆนะครับ มันคาดเดาได้ยากจริงๆ การ dollar cost จะช่วยได้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามการเลือกลงทุนใน dollar cost ขอให้เลือกกองทุนที่เราเห็นและเรามองเทรนด์ยาวๆว่ามีโอกาสลงทุนที่ดี เพราะการลงทุนในหุ้นยังไงก็มีความเสี่ยงนะครับ มีโอกาส มีความผันผวน มีความไม่แน่นอน ไม่ใช่ว่าการลงทุนแล้วจะได้กำไรตลอดเวลา เพียงแต่ว่าวิธีการ dollar cost เป็นวิธีการที่ช่วยแก้ปัญหาเรื่องของ Market Timing จังหวะการลงทุน และเป็นเรื่องของการทยอยสะสมที่ดี และอยากแนะนำกับทุกๆท่านครับสำหรับผู้ที่สนใจจะลงทุนกับ BBLAM นะครับ หากเป็นลูกค้าของธนาคารกรุงเทพอยู่แล้ว ก็สามารถเปิดบัญชีหรือว่าซื้อขายกองทุนได้ง่ายๆครับ ผ่าน Bangkok Bank Mobile Banking สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ BBLAM สาขาธนาคารกรุงเทพ หรือว่าผู้สนับสนุนการขายที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ครับ